ครับ สวัสดีครับ ต่อจากนี้ไปผมจะคุยกับท่านในเรื่องของการ ก้าวสู่ครูเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพนะครับ ในเรื่องของระบบ ว พี เอ นะครับ จะคุยกับท่านลงลึกที่ระบบ ว พี เอ นะครับ ว พี เอ ว่ามันคืออะไรอย่างไรนะครับ ว พี เอ มันคืออะไรอย่างไรนะครับ ของการก้าวสู่ครูเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพนะครับ ในระบบ ว พี เอ สองห้าหกสี่ Performance Agreement นะครับ สิ่งที่ผมจะคุยกับท่านนะว่าในขณะนี้ท่านทุกท่านทราบแล้วล่ะว่าหนึ่งท่านต้องเดินทางบนเส้นทางอาชีพบันไดห้าขั้น ตั้งแต่ครูผู้ช่วยก้าวครั้งแรกก็คือคศหนึ่ง สี่ปีก้าวขึ้นคศสองอยู่สี่ปีก้าวขึ้นคศสามอยู่สี่ปีก้าวขึ้นคศสี่อยู่สี่ปีก้าวขึ้นคศห้าสามารถลดได้เหลือสามปีในกรณีที่เราเก่งภาษาอังกฤษ หรือไม่ก็เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกนะครับหรือย้ายไปทำงานในสามจังหวัดชายแดนใต้อันนี้ก็ลดได้เหลือสามปีสามปีสามปีนะครับ ท่านต้องมีการตั้งเป้าตั้งเป้าและวางแผนสู่เป้าท่านต้องตั้งเป้าว่าท่านจะเป็นคศสอง ภายในสามปี ข้าพเจ้าจะเป็นคศหนึ่งแค่สามปีแล้วจะขึ้นเป็นคศสองจะเป็นคศสองแค่สามปีจะขึ้นคศสามจะเป็นคศสามแค่สามปีจะขึ้นคศสี่ นั่นแปลว่าข้าพเจ้าจะใช้เวลาทั้งหมดสิบเอ็ดปี ข้าพเจ้าจะขึ้นสู่ ครูเชี่ยวชาญ สิบเอ็ดถึงสิบสองปีข้าพเจ้าจะขึ้นสู่ครูเชี่ยวชาญตั้งต้องตั้งเป้าครับตั้งเป้าในอนาคตนะครับจะมีครูที่อายุราชการประมาณสิบสองปีจะขึ้นสู่ครูเชี่ยวชาญท่านจะทราบว่าจะมีตัวอย่างแบบนี้แน่นอนจะมีครูที่วางแผนอย่างดีลดตำแหน่งละสาม สาม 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 เก้า สิบ สิบเอ็ดก็จะขึ้นเชี่ยวชาญในปีที่สิบสอง อายุก็จากยี่สิบสอง สิบ สิบสองปีสิบเอ็ดปีก็ประมาณสามสิบสี่ สาม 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 สี่ก็ขึ้นเชี่ยวชาญละจะมีโอกาสเป็นเชี่ยวชาญพิเศษอายุไม่เกินสี่สิบห้าครับ ไอ้ในอนาคตนะครับท่านเองท่านก็ต้องตั้งเป้า และพยายามขับเคลื่อนสู่เป้า ปฏิบัติงานตามเงื่อนไข อย่างหนักและต่อเนื่อง ทบทวนจุดอ่อนของตนเองทุกปีทุกสิ้นปีการศึกษาและปรับปรุง เป็นระยะระยะปีที่ผ่านมาเรามีจุดอ่อนอะไรบ้างปีหน้าไม่ควรเกิดซ้ำอีกนะครับ ท่านดูระบบ ว พี เอ คืออะไร ว พี เอ คือ เป็นระบบ กำกับคุณภาพการปฏิบัติงานที่กคศนำมาใช้เมื่อหนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่สำหรับครูในประเทศไทยนะครับ ครูในระบบราชการนะครับที่สังกัดกคศเนี่ย จะต้องใช้ระบบกำกับคุณภาพการปฏิบัติงานที่เรียกว่าว พี เอ ตั้งแต่หนึ่งตุลาสองห้าหกสี่ ระบบนี้ทำไปเพื่อมีลักษณะสำคัญลักษณะสำคัญอย่างไรนะครับระบบนี้มีลักษณะสำคัญอย่างไรลักษณะสำคัญคือข้าราชการครูทุกคน ทุกสายงาน นะครับ สายครูผู้สอนสายบริหารสถานศึกษาบริหารการศึกษาศึกษานิเทศนะครับ สายต่อนี้จะต้องจัดทำข้อตกลงการปฏิบัติงานเสนอต่อผู้บังคับบัญชา ครูในโรงเรียนต้องเสนอต่อผอ.ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนต้องเสนอสัญญาต่อผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการเขตต้องทำสัญญาต่อเลขาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นข้อตกลงว่าข้าพเจ้าจะทำงานให้มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานตำแหน่ง และจะทำงานให้ดีขึ้น เพื่อประโยชน์ของผู้เรียนหรือผู้รับบริการ โดยข้อตกลงนั้นๆจะต้องเข้มข้นไปตามมาตรฐานวิทยฐานะ ใครวิทยฐานะสูง รับค่าตอบแทนสูงจะต้องสัญญาคุณภาพที่สูงกว่าวิทยฐานะที่ต่ำกว่า ใครรับเงินเดือนสูง วิทยฐานะสูงต้องเซ็นสัญญาคุณภาพที่ ให้มีคุณภาพสูงกว่าวิทยฐานะที่ต่ำกว่านี่คือความยุติธรรมของระบบ ถ้าเราตีความให้เขาจะรู้เลยอ๋อใครเป็นครูเชี่ยวชาญ สัญญาแต่ละปีต้องสูงมาก เพราะรับเงินเดือน แปดหมื่น กว่า รวมเงินค่าวิทยฐานะ มันก็ควรจะเหนือกว่าครูคศหนึ่งคศสองที่รับประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นแปดพัน นะครับมันควรต่างกัน เจ็ดแปด เท่านะครับอันนี้คือความยุติธรรมของระบบนะครับ ระบบนี้ทำไปเพื่ออะไร หนึ่งเพื่อตอบแทนเลื่อนขั้นเงินเดือนประจำปีถ้าถ้าท่านถูกประเมิน ว พี เอ และท่านผ่านเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าเงินเดือนท่านขึ้นแน่ครับ เงื่อนไขที่หนึ่งคือเงินเดือนขึ้นครับ เงื่อนไขที่สองคือ วิทยฐานะที่ได้อยู่แล้วเช่นเป็นคศสามถ้าประเมินผ่านเกินเจ็ดสิบท่านก็ยังคงวิทยฐานะคศสามครับแล้วถ้าต่ำกว่าเจ็ดสิบถูกเตือนครับ งดเงินวิทยฐานะเตือนและงดวิทยฐานะนะครับถ้าเตือนปีที่สองก็งดต่อนะครับถ้าถูกเตือนครั้งที่สามกฎมันเขียนว่าให้ออกจากราชการครับไม่ไม่ใช่หลุดตำแหน่งจากคศสามลงเป็นคศสองนะครับเขียนว่าให้ออกจากราชการ แต่ถามว่ามันจะมีคนทำงานแบบนี้จริงจังไหมยังต้องรอการพิสูจน์ครับ ประเมินเพื่อการคงวิทยฐานะอันที่สามคือประเมินแล้วเก็บไว้เป็นผลงานเก็บเก็บไว้เป็นผลงานเพื่อเป็นคุณสมบัติในการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยฐานะ ถ้าเป็นคศหนึ่งเก็บไว้สามปีปีที่สี่ก็เตรียมขอขอมีวิทยฐานะเป็นคศสอง ถ้าเป็นคศสอง ว พี เอ สามปีพอปีที่สี่ก็เริ่มเตรียมขอเลื่อนวิทยฐานะเป็นคศสามคศสามเก็บสะสมไว้สามปีปีที่สี่ก็เตรียมเลื่อนขึ้นวิทยฐานะเป็นคศสี่เชี่ยวชาญนะครับ อันนี้คือเก็บเป็นคุณสมบัติเก็บไว้สามปีปีที่สี่ก็เตรียมเลื่อนเก็บไว้สามปีปีที่สี่ก็เตรียมเลื่อนนะครับนี่คือสามเหตุผลครับ ประเมินเพื่อตอบแทนเลื่อนขั้นเงินเดือนครับสองประเมินเพื่อรักษาตำแหน่งครับคงวิทยฐานะครับสามประเมินเพื่อเตรียมข้อมูลเก็บไว้เป็นคุณสมบัติครบสามปีเมื่อไหร่ปีที่สี่ก็เตรียมขอเลื่อนวิทยฐานะนี่เป็นระบบของ ว พี เอ นะครับ ทำอย่างไรผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่รักความยุติธรรมควรทำ ว พี เอ อย่างเห็นคุณค่าด้วยใจรักครับ จะเป็นประโยชน์กับท่านเองและเป็นประโยชน์กับประเทศครับ ต้องศึกษาหลักเกณฑ์ เกี่ยวกับการจัดทำข้อตกลงหนึ่ง บันทึกข้อตกลงประกอบด้วยกี่ส่วนตอบว่ามีสองส่วนครับ มีสองส่วนครับส่วนแรกเป็นการทำงานตามมาตรฐานตำแหน่งครับส่วนที่สองเป็นคุณภาพการปฏิบัติงานครับมีสองส่วนครับ โทษส่วนที่หนึ่งเป็นการทำงานตามมาตรฐานตำแหน่ง นะครับส่วนที่สองเป็นประเด็นท้าทายครับเป็นประเด็นท้าทายขอไปนะครับ บันทึกข้อตกลงเสนอต่อใครเสนอต่อผู้บังคับบัญชาชั้นต้นครับ ครูเสนอต่อผอผอเสนอต่อผอเขตครับ ใครเป็นผู้ประเมินกรรมการประเมินจะถูกแต่งตั้ง โดยระบบนะครับ ประเมินอย่างน้อยหนึ่งรอบต่อปีครับแต่ปัจจุบันเพื่อการเลื่อนขั้นเงินเดือนก็ประเมินอยู่ประมาณสองรอบกลางปีกับปลายปีครับแต่จริงๆแล้วประเมิน ว พี เอ นั้นสัญญากันว่าประเมินตอนสิ้นปีนะครับสิ้นปีแล้วก็ตัดสินกันที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนสิ้นปีนะครับ กำหนดคะแนนอย่างไรท่านต้องได้เกินร้อยละเจ็ดสิบถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านในแต่ละรอบปีต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ การปฏิบัติการจัดทำ ว พี เอ หนึ่งให้ศึกษาคู่มืออย่างละเอียดนะครับศึกษาเกณฑ์เงื่อนไขการลดด้วยนะครับการลดเวลา นะฮะ ศึกษา แบบประเมินที่กรรมการจะใช้ประเมินเรา การใช้แบบประเมินที่กรรมการจะใช้ประเมินเราดูหน่อยนะครับว่าแบบประเมินที่กรรมการใช้ประเมินเราเนี่ยมันเป็นแบบประเมินกี่กี่ข้อ มีกี่ด้านเขาให้คะแนนอย่างไรเราจะได้ทำตัวให้มันเข้ากับ เกณฑ์คะแนนเลยครับเหมือนเรารู้ข้อสอบครับให้ศึกษาแบบประเมินครับขณะนี้ผมเองก็เตรียมแบบประเมินตัวอย่างแบบประเมินไว้ในโฟลเดอร์ให้ท่านอยู่แล้วครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้หลังจากจบการบรรยายเนี่ยนะครับ ครูแต่ละคนควรศึกษาว พี เอ ตำแหน่งที่สูงกว่าเราด้วยเช่นถ้าท่านเป็นคศสามโปรดศึกษากรอบการประเมิน ว พี เอ ของคศสี่ด้วยเพื่อเราจะได้ทำตัวให้ตรงกับประเด็นคศสี่เพราะในอนาคตเราจะขึ้นคศสี่ครับ อย่าอย่าไปศึกษาคศสองนะครับเพราะคศสองมันต่ำกว่าเราครับ ให้ศึกถ้าเป็นคศสามให้ศึกษาวระบบกรอบประเมินของคศสี่ครับเขาจะประเมินอะไรการทำหน้าที่นิเทศผู้อื่นด้วย หน้าที่นิเทศผู้อื่นด้วยนะครับอันนี้ท่านก็ต้องทำทำตัวให้เข้ากับคศสี่เพื่อจะขึ้นคศสี่ในอนาคตครับ บันทึกข้อตกลงนั้นให้ระบุถึงความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนรู้ ความข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการจัดการเรียนรู้และเชื่อมโยงไปยังประเด็นท้าทายข้าพเจ้าจะแก้ปัญหาริเริ่มพัฒนาหรือสร้างสรรค์นวัตกรรมในส่วนไหนไอ้นี่เรียกว่าให้เชื่อมระหว่างการเล่าว่าการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพข้าพเจ้าในในเรื่องที่สามครับว่า PA เราต้องเล่าสามเรื่องถูกไหมฮะหนึ่งเรื่องการจัดการเรียนรู้สองการสนับสนุนการเรียนรู้สามการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพไอ้ตรงการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพนี่แหละครับ ให้ระบุถึงข้าพเจ้ามุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมถ้าท่านเป็นคศสามนะครับเตรียมขึ้นคศสี่ ระบุมุ่งเน้นพัฒนานวัตกรรมและเชื่อมโยงไปยังประเด็นท้าทายท่านก็บอกว่าประเด็นท้าทายข้าพเจ้าจะสร้างนวัตกรรมในเรื่องนี้ ระบุประเด็นท้าทายความเป็นมาของปัญหาวิธีการและผลที่คาดคาดหวังเขียนได้ชัดใน ว PA ในส่วนที่สองคือประเด็นท้าทายนะครับ อ่ะทีนี้ท่านดูนะครับว่าโดยทั่วไปการกำหนดในท่านท่านจะต้องกำหนดเป้าหมายชีวิตการเป็นครู ท่านควรสร้าง portfolio เป็นของตนเอง สร้างแฟ้มสะสมผลงานเป็นของตนเองครับ เริ่มสั่งสมอย่างต่อเนื่องและตั้งเป้าว่า ขอใช้เวลาสิบเอ็ดปีจะขึ้นสู่ครูเชี่ยวชาญ นั่นแปลว่าถ้าสตาร์ท หนึ่งตุลาหกสองประมาณหกสี่ก็ขึ้นคศหนึ่ง หกเจ็ดขึ้นคศสอง เจ็ดศูนย์ขึ้นคศสาม เจ็ดสามขึ้นคศสี่ถ้าเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นเร็วครับนั่นนั่นขึ้นแบบ เร็วนิดหน่อยก็คือลดเวลาสิบเอ็ดปีขึ้นเชี่ยวชาญนะครับ ตั้งเป้าเราคุยกันแล้วนะครับว่าท่านควรตั้งเป้า กลวิธีในการ ในการก้าวสู่ ว PA แบบรวดเร็วนะครับหนึ่ง ท่านศึกษา ว PA แบบเข้มข้นครับ และพยายามคิดผลงานสร้างสรรค์ระดับริเริ่มพัฒนา เป็นต้นไปครับ ปฏิบัติการตาม ว PA อย่างจริงจังตั้งแต่หนึ่งตุลาคมของปีงบประมาณครับ ใครทำสัญญาช้าก็เป็นเรื่องของเขาแต่เราเองจะต้องเริ่มทำสัญญาก่อนหนึ่งตุลาคมและหนึ่งตุลาคมเริ่มทำงานอย่างตาม ว PA อย่างจริงจังท่านอย่าลืมนะครับตอนนี้ถ้าโรงเรียนช้าโรงเรียนช้าแปลว่าโรงเรียนไม่เรียกขอดูสัญญาสักทีนึงโรงเรียนไม่เซ็นสักทีนึงเราก็เสียโอกาส เราควรจะร่างสัญญาและไปวางที่หน้าห้องผอ.ว่า ข้าพเจ้าขอสัญญาดังต่อไปนี้สองส่วนส่วนที่หนึ่งการทำงานตามมาตรฐานตำแหน่งส่วนที่สอง ประเด็นท้าทาย ท่านโปรดเซ็นสัญญากับข้าพเจ้าท่านวางเลยและพอวันที่หนึ่งตุลาท่านก็เริ่มทำงานตาม ว PA เลยอย่ารอนะครับ และอย่าลืมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้ขึ้นสู่ บี สอง เพื่อลดเวลาหรือถ้าเป็นขึ้นสู่ ซี หนึ่ง ก็ลดเวลาหรือต่อโทก็ลดเวลาต่อเอกก็ลดเวลา เห็นไหมฮะลดได้หลายครั้ง ยกเว้นครูภาษาอังกฤษนะครูภาษาอังกฤษนั้นสตาร์ทต้องที่ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง นี่ลดเวลานะ ซี หนึ่ง ครูภาษาอังกฤษมีสิทธิ์ลดเวลาเหลือสามปี ถ้าขึ้น ซี สอง ก็มีสิทธิ์ลดเวลาจบโทก็มีสิทธิ์ลดเวลาจบเอกก็มีสิทธิ์ลดเวลา และอย่าลืมเข้าร่วม ชุมชนทางวิชาชีพ อย่างต่อเนื่องครับมี best practice ไป present ทุกปีครับมี best practice ไป present ทุกปีถ้าเป็นแบบนี้ยังไงท่านก็ขึ้นวิทยาฐานะครับ ยังไงก็เชี่ยวชาญเป็นขั้นต่ำสุดในชีวิตครับ เริ่มต้นที่ไหนในการทำ วอ พี เอ นะครับผมคิดว่าตรงนี้เดี๋ยวผมขอไปที่ เอกสารนะครับในการทำสัญญาว่าเราควรทำเซ็นสัญญาอย่างไรบ้างครับ นะครับ จุดประสงค์อีกทีนะครับ เพื่อการเลื่อน ขั้นเงินเดือนเพื่อการคงวิทยาฐานะและเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ขอมีวิทยาฐานะหรือเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ ในการเซ็นสัญญาวอ พี เอ จะประกอบด้วยสองส่วนส่วนแรกคือ ภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่งครับ ภาระงานตามมาตรฐานตำแหน่ง เป็นส่วนที่หนึ่ง การปฏิบัติงานเชิงปริมาณตามมาตรฐานเขาจะบอกว่าต้องทำกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงอันนี้ท่านศึกษาในตามรายละเอียดเองนะครับของตำแหน่งท่านว่าต้องสอนกี่ชั่วโมงอันที่สอง ผลการปฏิบัติงาน ท่านจะต้องนำเสนอ สามด้านด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สองด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ Learning Support ด้านที่สามการพัฒนาตนพัฒนาวิชาชีพ ทั้งสามด้านนี้รวมกันประมาณสิบห้าตัวบ่งชี้ไม่ใช่ประมาณนะครับขณะนี้คือสิบห้าตัวบ่งชี้ครับ ท่านจะต้อง เล่าว่าท่านจะ ทำงานอย่างไรและผลการปฏิบัติงานเป็นอย่างไรนะครับสามด้านสามด้านนะครับ อันที่สองประเด็นท้าทายประเด็นท้าทายที่ท่านต้องเขียน ถ้าท่านเป็นคศหนึ่งมุ่งประยุกต์ใช้ความรู้ทฤษฎีที่เรียนมาในตอนป.ตรี ว่าจะเอาหลักการสอนแบบโครงงานมาใช้จะเอา collaborative การเรียนแบบร่วมมือมาใช้การเรื่องการ project base มาใช้ก็แล้วแต่นะครับ ที่ท่านเอามาใช้จากทฤษฎีที่เรียนมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเป็นครูชำนาญการท่านต้องเขียนพยายามเขียนนะว่าข้าพเจ้าจะมุ่งแก้ปัญหาในเรื่องนี้ ประเด็นท้าทายข้าพเจ้าจะมุ่งแก้ปัญหาเรื่องเด็กไม่มีวินัย ข้าพเจ้าจะมุ่งแก้ปัญหาเรื่องเด็กความขาดความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะครับ ถ้าเป็นครูชำนาญการ ข้าพเจ้าจะริเริ่มสร้างสรรค์ ริเริ่มสร้างสรรค์อันนี้แปลว่า ข้าพเจ้าจะริเริ่มพัฒนาในเรื่องต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะริเริ่มพัฒนาในเรื่องต่อไปนี้การเขียน ว พี เอ ของครูชำนาญการพิเศษต้องเขียนว่าข้าพเจ้าจะริเริ่มพัฒนาหรือไปเขียนแบบครูเชี่ยวชาญเลยข้าพเจ้าจะสร้างสรรค์นวัตกรรมดังต่อไปนี้ครูชำนาญการพิเศษสามารถไปเขียนโดยใช้คำพูดของครูเชี่ยวชาญได้นะครับ แปลว่าแบกน้ำหนักครับ เรากล้าที่จะเขียนว่าจะสร้างสรรค์นวัตกรรมจะพัฒนานวัตกรรมดังต่อไปนี้ แต่ถ้าเป็นครูเชี่ยวชาญเขาจะเขียนว่าข้าพเจ้าจะนำการเปลี่ยนแปลงสู่สหวิทยาเขตในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจะนำครูในสหวิทยาเขตพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องต่อไปนี้อันนี้คือเขาต้องการนำความเปลี่ยนแปลงสู่วิชาการนะครับ ต้องเขียนให้สอดคล้องกับมาตรฐานตำแหน่งของท่านนะครับ ท่านต้องผ่าน ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งนะครับทั้งสองด้านรวมกันแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านครับส่วนที่หนึ่งงานตามมาตรฐานตำแหน่งส่วนที่สองประเด็นท้าทายประเด็นท้าทายก็จะเขียนเป็นสามพารากราฟหนึ่งความเป็นมาสองวิธีดำเนินการสามผลลัพธ์ที่คาดหวังผลลัพธ์เชิงปริมาณผลลัพธ์เชิงคุณภาพดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างของอ่าทีนี้ท่านดูนะครับว่า ต่อจากนี้ไปผมจะยกตัวอย่างว่าในกรณีของไปดูที่แบบประเมินเลย นะครับการประเมินข้อให้ท่านศึกษาเรื่องการประเมินข้อตกลงการปฏิบัติงานเนี่ยเขา เขาประเมินอะไรนะครับ แบบประเมินจะเป็นแบบนี้ครับเป็นไปตามวิทยาฐานะนะครับถ้าเราเป็นครูชำนาญการก็ไปเอาฉบับของครูชำนาญการถ้าเราครูชำนาญการพิเศษให้ไปเอาฉบับของครูชำนาญการพิเศษครูเชี่ยวชาญไปเอาฉบับของครูเชี่ยวชาญ เราเป็นครูชำนาญการพิเศษแต่ไปขอใช้ฉบับเชี่ยวชาญได้นะครับสูงกว่าตำแหน่งได้ดีด้วยนะฮะจะเป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับ ระบุข้อมูลพื้นฐานไม่ยากครับ อันที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานหกสิบคะแนนไอ้นี่เป็นการ เล่างานปกติครับด้านจัดการเรียนรู้เป็นด้านที่หนึ่งครับ จัดการเรียนรู้เป็นด้านที่หนึ่งตัวที่หนึ่งสร้างพัฒนาหลักสูตรสองออกแบบจัดการเรียนรู้สามจัดกิจกรรมการเรียนรู้สี่ สร้างพัฒนาสื่อห้าวัดผลประเมินผลหกศึกษาวิเคราะห์เจ็ดจัดบรรยากาศแปดอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน แปดตัวชี้วัดท่านอ่านนะครับขอให้อ่าน ตัวชี้วัดเหล่านี้เขามีคำอธิบายท่านจะได้ทำตัวเข้าเป้าทำตัวเข้าเป้านะครับเขาจะประเมินเราแปดตัวในด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองการสนับสนุนการเรียนรู้เขาจะประเมินท่านสามตัวจัดทำฐานข้อมูล ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือ ปฏิบัติงานวิชาการอื่นๆ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองเขามีสี่ตัวครับ ระบบสนับสนุนนะท่านต้องศึกษาว่าอ๋อระบบสนับสนุนข้าพเจ้าจะทำตัวให้ครบทั้งสี่ด้าน แล้วก็เก็บข้อมูลใส่ portfolio เก็บข้อมูลใส่ portfolio นะครับ ต่อไปด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตรงนี้มีประมาณ สามตัวครับ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พี แอล ซี สาม นำความรู้ไปใช้เพื่อพัฒนาจนเกิดประโยชน์กับผู้เรียน พอเขียนด้านที่หนึ่งเสร็จแล้วท่านเขียนด้านที่สองครับข้อตกลง ในประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายหนึ่ง จริงๆควรเล่าความเป็นมาก่อนนะครับ ความเป็นมาและวิธีดำเนินการความเป็นมาและวิธีดำเนินการ อันที่สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง เชิงปริมาณเชิงคุณภาพนะครับ อันเรียกว่า ท่านเขียนให้เข้าเป้าตรงนี้และตอนเขาให้คะแนนท่านเขาก็ให้คะแนนตามตามแบบประเมินเนี่ยครับและเขาสรุปจุดเด่นของท่านสรุปจุดอ่อนของท่านข้อคิดเห็นเพิ่มเติมให้คะแนนท่านละ ให้ศึกษาแบบประเมินเลยนะครับตรงนี้ที่ผมโชว์เนี่ยคือแบบประเมินว่าเขาประเมินแต่ละตำแหน่งประเมินอะไรอย่างไรการดูแบบประเมินจะทำเราทำงานเข้าเป้าครับ เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ คนที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งครับ ในการก้าวขึ้นสู่วิทยาฐานะ ให้ท่านสัญญาว PA ในรอบที่หนึ่ง และเริ่มทำงานตั้งแต่หนึ่งตุลาคมของทุกปี พอทำงานเสร็จประเมินเสร็จเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บันทึกในระบบฐานข้อมูล ระบบ ดี พี เอ ปีที่สอง รีบทำสัญญาก่อนสิ้นปีงบประมาณและหนึ่งตุลาคมเริ่มทำงานเป็นปีที่สอง ช้าไม่ได้นะครับช้าเสียโอกาสทันทีเริ่มทำงานปีสองสิ้นปีประเมินผ่านเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม ท่านรีบเซ็นสัญญาก่อนหนึ่งตุลาคม และหนึ่งตุลาคมเริ่มทำงาน ถ้าผ่านเกณฑ์โอเคผ่านเกณฑ์เจ็ดสิบเตรียมเลยครับเตรียมเลยทีนี้ ประเด็นท้าทายของท่านท่านทำเป็นผลงานทางวิชาการไปแล้วทดลองมาแล้วสามรอบรอบปีแรกรอบปีสองรอบปีสามทำประเด็นเดียวก็ได้แต่ทำหลายรอบทำหลายรอบจนคมเข้มผลงานทางวิชาการเตรียมขอขึ้นคศสี่ถ้าคศสี่นะต้องใช้หนึ่งเรื่องเป็นวิจัยหรือนวัตกรรม ถ้าเป็นคศห้าขอสองเรื่องเป็นคศสามยังไม่ต้องใช้คศสองคศสามไม่ต้องใช้นะครับ ขณะนี้การประเมินระบบนี้นะครับคศสองคศสามเนี่ยจะจบที่จังหวัดหรือจบที่ ปัจจุบันจบที่อกคสเขตพื้นที่แต่แน่นอนอกสก็จะมอบให้ระบบกคสกดคะแนนประเมินให้เพื่อความสะดวกนะครับแต่ยิ่งจบจบที่เขตพื้นที่นะครับคศสองกับคศสาม มันเลยในอนาคตมีแนวโน้มจะจบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อันที่สองคือ ถ้าเป็นคศสี่คศห้าต้องไปจบที่กคสครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรรู้อย่างเบื้องต้นครับ และโปรดตั้งเป้าครับเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับทุกท่านครับ ครับขณะนี้ผมคิดว่าผมได้พยายามที่สรุปในระบบ วอ PA นะครับนอกจากว่าตัวที่หนึ่งครับผมบอกคุยกับท่านเรื่องว่าท่านตระหนักในตำแหน่ง อันที่สอง ท่านจะต้องวางแผนตั้งเป้า ตั้งเป้า และที่สำคัญที่สุดถ้าต้องการขึ้นเชี่ยวชาญ ท่านต้องไม่ลืมว่าท่านต้องมีผลงานทางวิชาการหนึ่งชิ้นท่านต้องมีผลงานทางวิชาการหนึ่งชิ้นไอ้ชิ้นนี้แหละครับให้ไปเชื่อมไว้ที่ประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายข้าพเจ้าจะพัฒนาการเรียนการสอนแบบโครงงานข้าพเจ้าจะพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นการการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองข้าพเจ้าจะพัฒนา web-based การสอนบนเว็บการสอนบนบนเว็บ web-based instruction สำหรับนักเรียนกลุ่มเก่งกลุ่มปัญญาเลิศ ข้าพเจ้าจะพัฒนา web-based learning เพื่อซ่อมเสริมเด็กกลุ่มอ่อน เป็นนวัตกรรมนะเป็นนวัตกรรม ผ่าน web-based ถ้าท่านตั้งแบบนี้คือท่านไปตั้งตรงประเด็นท้าทายรอไว้แล้ว ทำปีที่หนึ่ง ปรับปรุงพัฒนาเป็นเวอร์ชันสองปีที่สองก็เซ็นสัญญาเรื่องนี้อีกพัฒนา web-based แต่วงเล็บเวอร์ชันสองเวอร์ชันสองปีที่สอง แล้วก็ทำ ทดลองไปหนึ่งปีสิ้นปีก็ประเมินผล เก็บไว้ ปรับเป็นเวอร์ชันสาม และปีที่สามก็เซ็นสัญญาอีกว่าข้าพเจ้าจะพัฒนา ทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้บนเว็บ บนเว็บนะครับ วงเล็บร่างสาม รอบที่สาม ท่านใช้ไปหนึ่งภาคเรียน จบครับประเมินผลกับเขียนรายงานตรงนี้ต้องเขียนรายงานแบบไปศึกษาเรื่องแนวทางการเขียนรายงานการวิจัยละข้าพเจ้าจะเก็บละข้าพเจ้าทดลองมาสามปีละข้าพเจ้าจะเขียน report research report ก็มีบทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบทที่สี่บทที่ห้าก็เตรียมเป็นผลงานทางวิชาการแล้ว นอกจากนั้นก็ไปศึกษาว่าในการขอตำแหน่งทางวิชาการนั้น ส่วนที่หนึ่งทักษะการจัดการเรียนรู้ส่วนที่สองผลที่ปรากฏต่อนักเรียนเขาจะบอกว่าต้องทำคลิปวิดีโอกี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องท่านก็ต้องทำคลิปวิดีโอตามนั้น นะครับ อันที่สามผลงานทางวิชาการใช้ในกรณีที่จะขึ้นคศสี่กับคศห้าเท่านั้นนะครับคศสี่กับคศห้าเท่านั้นก็เตรียมไว้อย่างน้อยหนึ่งรายการถ้าคศสี่ อย่างน้อยสองรายการถ้าคศห้าและต้องไม่ลืมว่าท่านมีเวลาเยอะมากในการที่จะ ทดลองนวัตกรรม ในรอบสามปีทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกโอกาสท่านผ่านเลยสูงยิ่ง นะครับ และที่สำคัญคือหลายคนขณะนี้นะครับเตรียมการขนาดที่ว่า กรรมการประเมินในรอบปีเนี่ยประเมินสองส่วนนะส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองประเด็นท้าทาย เขาตั้งกรรมการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิข้างนอกเลยเช่นเอาอาจารย์มหาลัยในเขตพื้นที่ที่มีความรู้ความสามารถเรื่องนั้นมาเป็นกรรมการประเมินแต่ละปี ในกรณีที่ทำเช่นนี้นะครับท่านจะได้ประโยชน์ได้ประโยชน์คือ กรรมการเหล่านั้นเขาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่แล้วเขาก็ดูผลงานท่านจนแนะนำท่านจนรอบที่หนึ่งปีแรกรอบที่สองปีสองรอบที่สามปีสามจนผลงานท่านยอดเยี่ยมแล้ว ถ้าเป็นเช่นนี้แปลว่าท่านได้เปรียบทันทีครับท่านได้เปรียบทันทีในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนะครับ ตอนประเมินผลงานท่านก็ผ่านแบบฉลุยได้นะครับ